คผู้อมดรับีจาิเดี๋ยวเราจะคามันก่อนมันนามากเลยชบเดี๋ยวเราจะมาฟังจากันไม่ระเอออไเราอนี้เรามันอันเดียนะอยูนะเดี๋ยวเรานะเดี๋ยวขอเขาะนชุนี่ครับเราจะมาดูกันมานึงเ้ยมันเดอะเ้ เดมจากข้างหลังนิลองเดิมจากข้างหลังนเกี้ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลองลองดูทามันมันย้อนกลับมาเดิมลองเอาใหม่ดิมันกลับมาเอามานย้อนกลับเร็วเราจะมาฟังย้อนกลับกันลองเอาวันใหม่ดิจะไปร้อนจับข้างหลังเราจะมาฟังนี้กันนะฟีเอเย็เสียงนะ gọi là về gọi nào